อ่ะมา
นู่นน่ะ
โอ้ยหน่วยก็ลากขึ้นนู่นนะโอ้ย ไอพี่ฝนเขาซัดจะ
เอา พันแล้ว พัน
ช่อนออกมาแล้วนะ
ท่านข้ามไปนู้นแล้วครับ ข้ามกลับไปทางเก่า
มันพัน
อ๋ออย่าบอกว่ามัน
นู่นอยู่ต้นนู้นเลยล่ะ
นั่นนะ ตัวออกเขียวเลยนะ
เขียวเลย
น่าจะมีโลขึ้นโลครึ่งได้เลย
ต้องลงไปแล้วล่ะ
เดี๋ยวให้นี่อ้ำลงไป
เดี๋ยวลง
<laughs>
อยู่นั่นแหละ
ตัวนี้ก็ใหญ่ฮะประมาณโลครึ่งได้ <laughs> กำลังไป ตัวที่สองครับวันนี้ของวันนี้ตัวที่สอง นานๆเจอฮะไซส์ใหญ่ๆ แต่ถ้าไซส์ 3-4 นิ้วก็เห็นบ่อยอยู่แต่ไม่ได้ยิงกัน อ้ำมันตาดีวะเนาะ
ดีดี
มันเห็นก่อนเราตลอดนะอ้ำมันนะ แป๊บๆเห็นแล้วอ่ะ ไอเราแล้วยังงมเท้าเลยว่ามันอยู่ตรงไหนวะ
แต่ไก่
ไอเรามองอยู่แถวนี้ไง ฉลับน้ำออกมาแป๊บแป๊บแป๊บเลยอ่ะ เดี๋ยวให้น้องลงไปเอาฮะมันติดตัวมันใหญ่เดี๋ยวดึงขึ้นมาเดี๋ยวมันขาด
พันต้นไม้ลาบ
มันพันต้นมายาลาบด้วยเดี๋ยวแม่งขาด อ้ำก็ลงไปเอา มีโลครึ่งครับปลา มีโลครึ่ง คุณบอยหนึ่งผมสองแล้วก็
ไต่ฝนสอง
ไต่ฝนเขาก็สองแล้ว อ้ำเขาเป็นคนชี้เป้าเลยวันนี้อันนี้ตัวเมื่อกี้ก็ คุณบอยก็ให้ยิง
ยกแล้ว
<laughs> ให้แขกยิง
ยกแล้วเพราะเปลี่ยนใจดีกว่า
<laughs> ยกแล้วเปลี่ยนใจให้แขกยิงแขกก็ใส่เส้นเดียววันนี้
แต่ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง
เปลี่ยนแล้ว ไอ้สองเส้นมันยังไงไม่รู้ผมก็เลยใส่เส้นเดียว15 มิลเส้นเดียวยางตึง ไอ้รูในใส่ไม่ถึง ดึงไม่ไป เดี๋ยวรอดูฮะดูตัว ปลานิลแม่น้ำลำ เขื่อนลำตะคอง อย่าเพิ่งถ้าโผล่ไปประมาณเกือบ30 กว่าเมตรนะมี เฉียดโดดน้ำตูมเลย อันนั้นห้างไอห้าง อะไรนะ อะไรอยู่โคราชอะไรนะ
มินอน
เทอร์มินอล <laughs> พี่ฝนนั่งอยู่ห้างเทอร์มินอล <laughs> อันนั้นไต่ฝน อยู่เทอร์มินอลคนเดียว แล้วก็จะมีแก๊ง ถนนอีกสามห้างอันนี้จะเป็นของพี่ฝนทำหมดอ่ะสองห้างสามห้าง อ่ะได้ขึ้นมาแล้ว ใหญ่ไหม ประมาณ เกือบ2ว่างั้น
หางนี่สีม่วงเลย
หางมันออกสีม่วงๆแดงๆ เดี๋ยวผมซูมให้ดู มองเหมือนมันโตเล็กนะแต่พอมาใกล้ๆแล้วอะ โลครึ่งขึ้นนะฮะมองเหมือนตัวไม่ใหญ่
มันไม่ค่อยขึ้นกล้อง
ปลานิลมันไม่ค่อยนั่น แต่ตอนเอาไปชั่งแล้วอ่ะมีโลครึ่งตลอด เขื่อนลำตะคองนะฮะอย่างน้ำใสๆนี้ติดต่อไต่ฝนได้เลย พาเข้าหมาย ก็จะยิงเป็นหมายอย่างนี้ฮะแต่น้ำใสถ้าเมื่อประมาณต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะโอ้ปลานิลไซส์โลครึ่ง2 โล2 โลครึ่ง3 โล ปลาพวกปลาจำพวกไอ ปลาอะไรนะ ชะโดเยอะชะโดนี้ ช่างบอยเขากดมาที7-8 ตัว ตัวหนึ่ง4-5 โลขึ้นนะฮะยิงกับอุ้มอ่ะ ก็เดี๋ยว ใครสนใจก็ติดต่อ ไต่ ได้เลย ไม่ออกเลยล่ะ
เดี๋ยวเอาขึ้นกระสอบ
อ๋อมันจะขาดไหม อ๋อ เชือกผมไม่จะขาดไหม <laughs> มันมาเป็นเขียวๆมาเลย
นี่พี่ระได้กับข้าวเยอะแล้วพี่ระก็จะไม่มาหาผมง่าย
ฮะ เอ้ยมันผมมาทุกอาทิตย์อยู่แล้วดิมพรุ่งนี้ก็มาอีกวันหยุดผม <laughs> กับข้าวเยอะเลย อ๋อ โอ้พี่ฝนก็ให้มาหาหน่อยเถอะไม่ได้ไปไหน อยากมาเที่ยว ผมหยุดเสาร์อาทิตย์นะผมต้องหนีเที่ยวอยู่บ้านไม่ได้เดี๋ยวเมียใช้ทำงาน <laughs> เขาอย่าไปให้ติดโควิดเหรอเราต้องมาอย่างนี้ เราเป็นนักยิงปลาเราต้องการยิงปลาของเราคือการเที่ยว โอ้โหโยกสู้โอ้ย
ทีละหนึ่งมือผมปาก
อ่ะโอเค
ผมจะเอาขึ้นมาก่อนเพราะมันหนัก
หนักฮะ โลครึ่ง2 โลได้
มันไม่เกี่ยวสาย
ตัว มองข้างล่างอยู่บนเรือประมาณ25 เมตร
ไอ้สายที่พี่ที่ทิ้งกัน
นั่นไง
นี่ไงดูดิ
นะ <laughs> เป็นความซวยของเราไง
อยู่กึกเลย
<laughs> ใครเป็นคนทิ้งไว้วะ
เส้นนี้ของใครเนาะ
เดี๋ยวเอาปืนปลายปืนตีอ่ะ อันนี้ไว้ก่อนบอกว่าปลายปืนตี
ยังครับ การ
ตีโป๊ปลาล่วงน้ำสมน้ำหน้า ตัวนี้ตัวหมา ดูตัวปลา นู่น ใหญ่ไม่ใหญ่ดูคีบมันดูคีบมันก็ได้ น่าจะมี2 โลแล้วผมว่ามี2 โลยังไงก็มี
เบียดเลยละยังไงก็
เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวชั่งให้ดู
โหดูดิหัวหนาตึ๊บ
เดี๋ยววันนี้ อย่างกับปลาแรดดีๆนี่เอง
หัวสันหัวหนา
เดี๋ยวก็แบ่งกันไปคนละตัวละตัว ได้4 ตัว4 คนแล้ววันนี้ ไซส์ใหญ่ๆคนละตัวละตัวโหเผานี่มันจะสุกไหมเนี่ยผมเคยเผาไซส์เนี้ยไม่สุก เผารีบ
ใช้เวลาหน่อยครับต้องไฟอ่อนๆ
โอ้ อย่างนี้นึ่งเนาะ สุดยอด
ก็นี่ ไฟอย่างเงี้ยนึ่ง
อันนี้ช่างบอยเขาให้เจ้าเขาเรียกว่าให้ทีมเยือนอ่ะช่างละเอานะ
ทีแรกยกจะยิงแล้ว
จะยิงแล้วเอาช่างละช่างละ ช่างละเอาก็เอาเว้ยวะ ผิดมาก็อย่าว่ากันแล้วกัน
ผมอยู่ที่นี่ผมยิงเมื่อไหร่ก็ได้
ยิงเมื่อไหร่ก็ได้
พี่เขามาก็อยากให้พี่เขายิง
เนี่ยไซส์สวยๆ อย่างนี้ปลาคือเราไงเราก็แบ่งกันอยู่แล้วใครจะยิงไม่ยิงก็มัน สลับกันยิงไปเรื่อย เพราะว่าปลาไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่หรอก มาเที่ยว
ไม่ได้แย่งกันยิงนะครับมีแต่อยากให้
ไม่แย่งกันยิงคือเราก็สลับกันยิง อย่างยิงไม่ถูกมันไม่หนีเราก็ยิงอยู่ดูตามัน เนี่ยดูตามันเท่าผู้มือผมเลย ตามัน ใหญ่ฮะใหญ่ คุณพันพงศ์อะไร ท่างอยเหรอครับอยู่ท่างอยครับ แต่ต้องท่างอยคือเป็นที่เรือจอด
เป็นท่าเรือ
เป็นท่าเรือแต่พวกผมกันมานี้อยู่ ข้างของมอเตอร์เวย์ใช่ไหม
ครับ
ข้างของมอเตอร์เวย์ฮะขี่เรือมาอยู่ประมาณสัก ไม่ต่ำกว่า 6-7 โลได้ อ้อมมา ถ้าช่วงนี้ไอ้นี่คือตัวเขื่อนตัวเขื่อนยาวไปนู่นแล้วก็นู่นไอ้ตรงที่ตรง คอขวดของลำตะคองอยู่ตรงนู้น ที่เราขี่รถผ่านแล้วจะมองเห็นนะด้านซ้ายมือนู่นตรงนู้นทีนี้มันก็จะยาวมาแล้วไปทางท่างอยตัวเนี้ยถ้าน้ำมันใสอะ ไต่ฝนเขาพามาแจ๋วเลยครับตรงเนี้ยปลาโดปลานิลใหญ่ เข้ามาแจ๋วเลย แต่ตัวนี้คือมันซาแล้วแต่ผมก็มาเหมือนเดิมเพราะว่ามันเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็มาเที่ยว
มาเที่ยวหา
หาช่างบอยเขา มาเตะปลั๊กเขา <laughs> จะสามารถต่อไปนี้ก็จะเตะปลั๊กเขาทุกเสาร์อาทิตย์ดูก่อนว่า เสาร์อาทิตย์นี้พอจะนัดกันได้วันไหน นู่นนะ ไต่ ฝน นะเรือที่จะพาไอ้
ไม่อะป่ะ
เพื่อนๆไป
เอ้า อ่า
โอ้ ดู
โดนเลย
ใหญ่โหมาแบบเนาะบุ๋ยบุ๋ยมันสะบัดสะบัดสะบัดมาเลยเนาะ
เองว่า
เรายังไม่เห็นเลยแต่อ้ำมันเห็นแล้วเรางงเหมือนกันผมไม่มองอยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้พาคุณบอยมองตรงนี้เอ้ามุนเห็นไปแมมไปแงมหมดจนเอ้า
มาเขียว
มาเป็นตัวหลังเขียวหลังสะท้อนแสงมาเลยอ่ะ ใหญ่มันบุกออกมาจากไหนของมันวะนะ บุกออกมาจากนู่นเหรอ
แต่วันเนี้ยลมมันแรงหน่อยลมมันก็จะพัดต้นไม้โยกทำให้เราเล็งเป้ายาก วันนี้ก็ปลาเข้าดีครับแต่ยิงได้ตัวน้อยไปหน่อยเพราะว่าต้นไม้มันโยก เป็นบางวันแล้วครับ
มันอยู่ที่จังหวะด้วยแหละ ปลามาลึกมั่งน้ำขุ่น มันแล้วแต่โอกาสนะ
หมายถึงว่ามาแล้วได้เห็นตัวก็โอเค
บาง มาแล้วตัวสวยๆเลย เส้นเดียว สองเส้นแล้วเป็นยังไงไม่รู้เหมือนมันสะบัดเหมือนยังไงไม่รู้ผมยิงไม่ค่อยถนัด
ยากเนาะ
อาศัยยิงยกเผื่อเอาอย่าง20 เมตรเราก็ยกใส่หลังเอา อย่าง20 เมตรตรงนี้มันยิงตรงตัวได้เพราะมันสูงแต่ถ้าแนวราบอะมันยิงไม่ถึง20 เมตรอะ บุ๋ยบุ๋ยมาเลยน้ำตื้นถ้าน้ำอยู่แค่ประมาณสัก 40-50 เซนได้ สวัสดีครับช่วงเที่ยง เสียดาย ผมกลัวความสูง <laughs> คุณอ๋อบอกว่า สูงแค่นี้บันไดขึ้นนี้ มีประมาณสัก5 บันไดแล้วบันไดเล็กๆเท่านั้นเลย ก็ ถ้าคนขึ้นต้นไม้ไม่เป็นอย่างอ้วนๆนี้บางคนอ้วนขึ้นต้นไม้ไม่เป็นนี่ก็ไม่ได้เลยฮะ เพราะว่าห้างแต่ละห้างอ่ะดูห้าง ตัวนู้นประมาณสักอยู่ที่ประมาณสัก5 เมตรได้ไหม
5 ถึง 6เนี่ย
5 เมตร 6 เมตรอะที่ไต่ฝนเขาขึ้นอะตัวนั้นอะประมาณ5 ถึง 6 เมตรนะ ถ้าคุณกลัวความสูงคือยืนไม่ได้อะ
ผมห้างนี่ก็มีอาการโยกตามลมด้วย
นู่นน่ะนู่นน่ะจะยิงแล้วนู่นน่ะ
ยกละยกละ
เตรียมแล้วเตรียมยกแล้ว บับ
ไล่ศูนย์ไล่ศูนย์
อึ๊บนั่นไง บ่นแล้วเว้ย แป <laughs> ลว่าไม่โดน <laughs> บ่นแปลว่าไม่โดน ก็ปลาก็เข้ามาเรื่อยๆฮะอยู่ที่จังหวะ ฝั่งนู้นเป็นยังไงเคยไปยังคุณบอย ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นตอนนี้น้ำมันลงมาเยอะแล้วจะไม่เหลือต้นไม้เพราะมันจะหมดก่อน
ฝั่งนู้นมีต้นไม้ยิง
โอ
อันนี้จะเป็นป่าอันนู้นจะเป็นที่ไร่ครับ
้ อืม อืม
ทำให้ไม่ค่อยมีต้นไม้ขึ้น
อืมถ้าทำห้างอ่ะ
ถ้าตามห้างก็
ถ้าช่วงน้ำขึ้นทำห้าง
ไม่มีที่ยิง
มันรับลมด้วยครับ
ลมมันโยกตลอดขึ้นตลอดตรงนั้นนะ
อ๋อ
หน้านั้นน่ะมันรับลมครับ
อืม แล้วไอ้ช่อนเราไปไหนแล้ว
มันข้ามไปฝั่งนู้นนะแล้วจากทางเดิมครับ
หายเข้าป่าไปแล้ว
นี่ขนมข้างล่างเมื่อกี้ไม่เอาขึ้นมากินแล้ว ขนมปัง
มาเขียวสวยมาก
มาเห็นตัวชัดเลย ประมาณนี้นะหมาย ต้องเอาเรือเข้านะครับ ถ้าไม่เอาเรือเข้าคือ มาไม่ถูกแล้วก็ต้องมีเป็นคนพื้นที่พาเข้าด้วย ไม่ใช่ว่า อยากจะมาโบ้ยอยากมายิงปลาเขื่อน ลำตะคองนี้จะมาหาที่ลงไม่ได้นะอย่างตรงเนี้ยมันเป็นป่าเป็นอะไรหมดเลย มันไม่ใช่ว่าอยู่เฉยแล้วจะมาได้ แล้วจะเดินบุกเข้ามาดุ่มๆมาไม่ได้
ไม่ได้ติดศูนย์ราชการ
มันเป็นติดศูนย์ราชการทั้งหมด
ไม่สามารถผ่านได้
มันตรงนี้มันจะเป็นบ้านคนเป็นศูนย์ราชการข้างหลังเนี่ยตรงนี้ เป็นประมงอยู่ตรงนู้นเขตประมงห่างไปอีกประมาณสัก5 เมตรเอ้ย5 กิโลได้ไหม
ได้ครับ
ประมาณ5 กิโลจะเป็นเขาเรียกว่า ห้ามหา จะเป็นหมึก
อนุรักษ์พันธุ์ปลา
เป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลา ก็เหมือนหน้าวัดนะฮะคือห้ามหาห้ามอะไร น้ำตื้นฮะ แต่ปลาไซส์ใหญ่ครับปลา มันจะไม่ ถ้าเป็นเห็นตัวมาเป็นขาวๆนี่คือใหญ่เลยไซส์โลครึ่ง2 โลทั้งนั้น
เดี๋ยวถ้าเสาร์อาทิตย์หน้าน้ำ สภาพน้ำเป็นใจเดี๋ยวจะพาไปอีกหมายหนึ่งครับพาไปเที่ยวชม
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาจจะเปลี่ยนหมาย <coughs> ถ้ามีตัวไม่มีตัวไงค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งก็ออกอาทิตย์ละครั้งสองครั้ง พรุ่งนี้ถ้าไม่ได้ไปไหนก็ไม่มานี่ก็อยู่แถวบ้านไปหายิงปลากายปลาโดปลานิลก็มีไซส์ครึ่งโลพอมี แต่ ถ้าไม่ไปไหนก็ทำงาน น้ำตื้นฮะ อุ้ย แม่ช่อนก็ชิโดไล่ฮุบ ปลาเล็กอยู่ใน ป่า น้ำมันตื้นฮะ ถ้าไอโดล่องผ่านก็เห็นตัวเลย เพราะน้ำมันแค่ประมาณ 40-50 เซน แล้วเมื่อกี้ของพี่ฝนใหญ่ไหม
ไม่ฝ่ามือครับ
โอ้ คุณพี่อเนกผมตัวนี้ผมใช้ตัว2ใช้คอลเลคชัน2ตัว3ยังไม่มีใช้หมดขายหมดแล้วก็ บางคนลูกค้าเขามาหาเขาอยากได้ก็ขายให้เขาไปทุกวันนี้บอลแท็กยังไม่มีใช้เลย จะใช้ตัวนี้มันจะผมตัวนี้มันน่าจะมา2 ปีกว่าแล้วตั้งแต่ออกมาใหม่ๆผมทำขึ้นไว้รีวิวงานแล้วก็เอาไว้ใช้ตัวนี้ก็จะอยู่มา2 ปีกว่าแล้วรางมันอยู่140ชักอยู่ที่83ตัวนี้จะเป็นรางคอลเลกชัน2ก็ตัวนี้จะเข้ามือที่สุดนะที่จะใช้อยู่ยิงปลานงปลานกกันได้เยอะๆก็ตัวนี้มันจะเหมือนแบบว่ามันจะเข้ามือกว่าตัวอื่น แอบขึ้นข้างหลังไอ้อ้ำ
ไม่มี
<laughs> งับงับ <laughs> แต่
ทำข้างขาวๆใส่
<laughs> พอจะขึ้นปืนจะรีบไปยิงแล้วก็ลงอีก
ตัวเดียวเท่านั้น
ไอตัวนั้นน่าตายที่หายเลยเนาะ ถ้าแม่งอยู่ต่อหน้าเนาะมึงตายแน่ๆ
โอ้โหมันก็ไกลซะไม่มีอะ
โอเคฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยเอาลงให้ดูอีกทีหนึ่ง นู่นน่ะไต่เขายืนเท่คนเดียวก็ตอนแรกเขามาอยู่ด้วย เจอกดดันเยอะ <laughs> ก็เลยหนีไปอยู่คนเดียว โอเคครับ